มื้อนี้สาวโคกศรีสิพาไปเก็บเห็ดอยู่ภูบ้านนาอ่างเด้อจ้ะ สิพาไปเดินป่า ไปเลาะหลิ้นป่า อ้ายซานเพิ่นเป็นคนพาไป เป็นไทบ้าน ไทบ้านนี้แหละ ฝันน่ะบ่ฮู้จักภูดอก เพิ่นพาไปก็ไปนำเพิ่น หาเก็บหม่องละดอกสองดอก
ไปหาเก็บเห็ดดินอยู่ภูเด้อพี่น้อง
ต่างไปเลย
เพราะว่าเห็ดแดงออกแล้ว เห็ดดินออกแล้ว มื้อนี้เฮาก็เลยไปหาเก็บเห็ด
ไปเลย เห็นอยู่บ่ฟ้า มีน คือพากันก้มๆ เงยๆ แท้ มานำกันหลายคนเด้อมื้อนี้ มานำกันทั้งเบิดหกคน คือสิหมาน คือสิหมานอยู่ดอก แต่ละคนนี่ตั้งหน้าตั้งตาหากันขนาด
นี่เจอแล้วเห็ดไข่ มันมีหมู่อยู่บ่ มีนหาสะเบิ่งดูนี่ มันได้ดอกเดียวนี่ อุ้ย ลูกใหญ่มากเลย โอ้ เบิ่งดู โอ้ เห็ดไข่ดอกใหญ่มาก มีน มีน ตัวนี้อีกนี่นะ เก็บเอาแน่นลุงนี่ หนึ่งดอก อันนี้อีก นี่ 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 ตัวนี้อีกหนึ่งดอก โอ้ ดอกงามขนาดเลย เก่งมาก โชว์หน้าตามันแน่
หน้าตามันงามได้
โอ้ย เห็ดน้ำหมากกำลังออก เนี่ย ตัวนี้อีกนี่ เก็บเอา เขี่ยหาอีก มึงนู้นนี่ เขี่ยหาก่อน เขี่ยหาก่อน
ดอกกันเลยนี่ละไป
เอา เก็บเอาอีกนี่ อยู่นี่อีกกระดอกนึงนี่ เก็บเอา เก็บเอา หาได้หม่องละดอกสองดอก ยังบ่ทันยังออกหลาย ฝนยังบ่ทันตกดีปานใด ไปหาสะเบิ่ง ตัวนี้อีกนี่ เฒ่าแล้ว ตัวนี้เฒ่าแล้ว แกงกินเที่ยง
เก็บหม่องละดอกสองดอกก็ได้พอแกงอยู่ สิเมือละบัดนี้
8 6 4
มากวาดอะตอนท้ายได้แต่ดอกหนุ่มๆ มันเลย เฮามาแต่เช้าเฮาบ่เห็นดอกน้อย <laughs> มาหาตอนสาย สายแม่เบิ่งหมู่หนูไผได้หลายเนี่ย โอ้ ของพี่ฟ้าก็ได้ตั้งหลาย
เฮ้ย มักตัวเนี้ย มักอันเนี้ย
ดอกใหญ่ โอ้ ไอ้โป้งสุดยอดกว่าหมู่เลย <laughs> โอ้ มีแต่เห็ดน้ำหมากแดง
ๆ เท่าเลาะนี่แหละ ทางใต้หาเฒ่า
นั่นละเบอร์ ข้อยก็บ่ได้ดอกหนุ่มๆ แถวๆ นี้ละ
นี่ละ แล้วนั่นก็มี
ไปบึ้ม โอ้ย จานบึ้ม จานบึ้มขี้ร้ายกว่าหมู่ <laughs> ได้แต่รุ่น 50 อันนี้เสือ
เนี่ยมันก็ส่ำนั่นแหละแม่
อ๋อ ไอ้ซานคือคักแท้
ไม้เท้ายายยง
ได้การ
ลงทีบได้นี่
เต็มตา หมานหมาน ไปเมือบัดนี้ ได้พอกินพอแกงกันคู่คนเนาะบัดนี้ค่ะ ไปเมือ มาหาล้างเห็ดแกงกินเที่ยงวันนี้ ดีกว่าบ่มา กลับบ้าน กลับบ้าน เจอกันคลิปหน้าเด้อ